ค่ะวันนี้นะคะมาจาก เซเว่นนะคะ เราก็ได้ซื้อมาของมาจากเซเว่นนะ นี่นะ อันดับแรกก็จะเป็น บิลจากเซเว่นค่ะ งบ 100 บาทพอดีนะคะ ค่ะ อันแรกก็จะซื้อมาเป็น แท่งบาง 55 แท่ง มี 55 แท่งนะคะ ซื้อมาเป็นอันนี้ นี่นะคะ อันที่สองก็จะเป็น เยลลี่ค่ะ เป็นรูปหมีนะคะ นี่นะคะ อันที่สองก็จะเป็น ปากกาค่ะ ที่ใส่ ก็จะเป็นปากกากับ ดินสอนะคะนี่ ก็ นี่นะคะ แอปเปิล นะคะ คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ บ๊ายบาย
กระบาเฮ็ด